วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ เวลา 18:47 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายปีกะตาปีโอละเอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางโอกะซูมิโลตาปิโอละภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 19:02 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเมอีชโลโมเอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางบราคาชโลโมภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 19:23 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดเหรียญกระสาบที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส 1 พฤษภาคม 2562 และชุดเหรียญเฉลิมพระเกียรติพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี 4 พฤษภาคม 2562 เหรียญที่ระลึกประดับแถบแพรแถบเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย